รู้ไว้ไม่หลงกล การเตรียมเอกสารและช่องทางการเข้าเมืองที่ถูกต้อง ก่อนที่คุณจะเดินทางมาทำงานในประเทศไทย จะต้องเตรียมพาสปอร์ตในประเทศของคุณ และวีซ่ากับหน่วยงานของประเทศไทยให้เรียบร้อยก่อน และต้องเข้าออกตามช่องทางที่ถูกกฎหมาย และมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่เท่านั้น เช่น ด่านอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ด่านอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก หากว่าคุณมีผู้นำพาเดินทางเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทางรถ เรือ หรือทางเดินเท้า แต่ไม่ได้เข้ามาในช่องทางที่ถูกกฎหมาย นั่นหมายความว่าคุณมีความเสี่ยงที่จะถูกหลอกได้โดยบุคคลอื่นๆ และอาจจะถูกเจ้าหน้าที่จับ และส่งกลับประเทศได้ครับ ซึ่งงานที่ประเทศไทยอนุญาตให้ชาวกัมพูชา เมียนมา ลาว สามารถทำได้อย่างถูกกฎหมายนั้น มีด้วยกัน สี่ สาขาอาชีพ คือ งานกรรมกร งานบ้าน ช่างเครื่องยนต์ในเรือประมง และผู้ประสานงานด้านภาษาตามเงื่อนไขที่กำหนด ถ้าหากว่าคุณได้งานหรือกำลังทำงานอื่นๆที่นอกเหนือจากนี้ จะถือเป็นการทำอาชีพที่ผิดกฎหมาย และมีความผิดร้ายแรงครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ young heart asia dot com หรือ Facebook Page Young Heart เพราะทุกคนเกิดมามีอิสระ